วันนี้พี่เทพนะครับกับพี่แฉ่งนะครับ จะพาเราไปที่ลูกชิ้นปลา Naingieb
สวัสดีค่ะ <laughs> คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเห็นหน้าเจ๊เฉ่งก็คงจะนึกถึงแต่ความอร่อยอร่อยใช่ไหมคะและวันนี้เจ๊เฉ่งนะคะได้พาลูกค้าต่างชาติเป็นชาวอาทิตย์อุทัยค่ะญี่ปุ่น
ซีโล คาคินาวะเคมาเคนานาเตนะมโมเคนานา ชิตาวะเคคิโน
โดมิตะ ยาริตะ ไอโคเรตายาโคเรโคเรตายาปบปบว่าตายโยโกเลบะ
วายะโอลิเซีย โอ้ยไอ้ชิวะ โคเตียวโคเตียว
นั่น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 
นี่นี่
ให้
哎呀这是
ไอ้โยเอขยามา
ให้
ฮ่า ให้เมตายากูโรตายากูเลยโอ้ยขณะนี้เจ๊แฉ่งยืนสูดดมความอร่อยอยู่ที่ร้านลูกชิ้นปลา Naingieb ค่ะ <laughs> แล้วที่อยู่ตรงข้ามนี่ก็คือ Naingieb ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ครับผมน้องชาย
เป็น
Naingieb ครับครับ
ชื่อว่า
เฮ้ยแค่ตีครับ
เฮ้ยให้อะ โรมิกะโรมิกะ โรมิกะไอ้ อาโนโคเลตายาโคเดเมตายโยกายาบัสนะ
哎呀，还是要回呀是呀，哪里要呀呀？
เขาอยากจะรู้ว่าอะไรมั่งที่อยากจะแบบเสนอแบบออกหน้าออกตาเลยแบบอร่อยที่สุด
โอ้ที่นี่อร่อยหลายอย่างเลยฮะ
อร่อยหลายอย่าง
ครับผม
哎呀，这个一黑呀！
เขาบอกว่า เจ้าของร้านเนี่ยแบบว่าอ้วนไปหน่อยนะขี้เหร่ไม่หล่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงจ่าเขาจะมาตีกูแล้วไม่จ่ายไม่จ่าย คือจะกินเนี่ยจะกิน
จะจะยิง
อู้จะกิน
ยิงอาโยไปที่โต๊ะไปที่โต๊ะ
คุณชอบ
ค่ะ
เดี๋ยวชิญนั่งก่อนนะครับ
เดี๋ยวขอเชิญไปที่โต๊ะนะคะ
เออครับ ครับ ครับ
ดิฉันบะหมี่แห้งบะหมี่แห้งบะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้ง บะหมี่แห้งของกินของกิน
โอ้ย
ขยะขยะขยะ ญี่ปุ่นนะชอบกินขยะ
เฮ้ยโต๊ะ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  เฮ้ย
เนี่ยเอา ฉันว่าเอาน้ำมาทานสักหน่อยก่อนดีกว่าไหมคะ
เออก็ดีนะ
อโนโอเอมาน้ำ
น้ำ
โคโค โคเฮ้ย เพื่อรสชาติ
ให้มีชีวิต
ขนาดญี่ปุ่นยังรู้เลยขอโค้กสักหน่อยก็แล้วกัน
เอาเอาโค้กน้ำแข็งมาก่อนแล้ว
เอ๊ะเรื่องก๋วยเตี๋ยวนี่นะคะ
ครับ
เรื่องก๋วยเตี๋ยวนี่อยากจะทราบความเป็นมาก่อนเพราะว่าเห็นว่าข่าวว่ามีสองสาขาใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับผม
สองสาขาสาขานี้ที่พุทธมณฑลสายสี่แล้วก็อีกสาขานึงก็
ครับ พุทธสายสี่ครับ อีกสาขาหนึงอยู่อยู่บางขุนนนท์ครับ
บางขุนนนท์เนื้อปลานี่ทำมาจากอะไรคะ
อ๋อเนื้อปลาทำมาจากอะไรปลาอินทรีครับแล้วก็ปลาดับยาวปลาหางเหลืองครับ
อ๋อ ใช้ปลาอย่างอื่นไม่ได้
ไม่ได้นะครับรสชาติจะไม่อร่อย
อ๋อรสชาติจะไม่อร่อย
ครับ
และ สาขาที่สองเนี่ย ตั้งมากี่ปีแล้วคะ
อ๋อพุทธมณฑลสายสี่ตั้งมาสิบแปดปีแล้วครับ
เฮ้ยรถสาขาแรกล่ะคะที่บางขุนนนท์
ก็สี่สิบกว่าปีฮะ
โอ้เห็นไหมลูกชิ้นปลานายเงี๊ยบสี่สิบกว่าปี
สี่สิบปี
โอ้มาพอดีจ้า จ้า เฮ้ยทำไมเป็นคนนี้กินกินกิน กินอืม
โอ้
อืม เติมเติมเติมเรื่องเส้นทางนะครับที่จะมาพุทธมณฑลสายสี่
ครับ
ร้านนายเงี๊ยบเนี่ยมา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 สมมติว่าเราลงมาจากพระปิ่นเกล้า
ครับผม
ครับ
ถ้ามาจากวัดหญิงเก้านะฮะก็วิ่งมาถึงพุทธมณฑลก็เลี้ยวซ้ายครับ
อ๋อถึงพุทธมณฑลสายสี่
อ่า เลี้ยวซ้ายครับผมเลี้ยวซ้ายครับ
เลี้ยวซ้ายมา
อ่าเลี้ยวซ้ายจะอยู่หัวโค้งพอดีเลยครับ
อยู่ตรงหัวโค้งพอดีเลยอ๋อ
ครับผมอยู่ตรงสะพานต่างระดับตรงหัวโค้งพอดีเลยฮะ
ลงสะพานต่างระดับตรงหัวโค้ง
ครับ
我是用还要说。
แล้วอ๋อนี่มีวุ้นเส้นด้วยเหรอคะเนี่ย
มีวุ้นเส้นนะมีครับ
อ๋อวุ้นเส้นด้วย
อ่ามีวุ้นเส้นมีเส้นใหญ่มีเส้นเล็กเส้นหมี่บะหมี่ครับ
อ๋อเส้นเล็กเส้นหมี่บะหมี่ต้มยำ
นะ ต้มยำมีแห้งมีน้ำมีครบทุกอย่างเลยครับ
อ๋อมีต้มยำมีแห้งมีน้ำครบทุกอย่างเลย
ครับผมแห้งเขาบีบมะนาวให้ครับ
น่าทานจังเลยเอาละอย่าให้เสียเวลา
เอาเลยครับเชิญเลยครับ
ขอดิฉันเนี่ยชิมเลยนะคะ
ครับเชิญชิมเลยครับ
แต่ความจริงชิมหลายเที่ยวแล้วอร่อย
我每天要吃，哎呀，我这这样，哎呀，
อ๋อ เขา
还就是。
อืมเขาบอกว่าอร่อยนะอร่อยจริงแต่ว่าสู้น้ำข้าวกล้องของเขาไม่ได้
อืม
哎呀，
อืม
我手里面的明年嘛那么个颜色呀，还咋呀？
อ๋อยังไงน้ำข้าวกล้องของเขาเนี่ยเขาขายดีกว่าก๋วยเตี๋ยวของนายเงี๊ยบ
เอาว่าอย่างนี้ได้ไงเนาะ我就说了，我三个对吧？
我这个沙拉我还要做。
我就讲，我就讲，
我
我
เย็น
我我
ขอขอโทษท่านผู้ชมนะคะทั้งสองคนเนี่ยอาจจะแบบว่าความคิดตรงกันนะคะก็ก็ขอขอขอว่าโอกาสหน้าเราพบกันใหม่กันแล้วกันนะคะอย่าลืมว่าร้านนายเงี๊ยบเขาก็อร่อยอ่ะ ไปสิค่ะใจเย็นค่ะใจเย็น